ครับเป็นตัวแทนของรายการเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในวันนี้
ค่ะก็จริงๆเอ่อจัดมาเนี่ยสี่ปีแล้ว
สี่ครั้งครั้งที่สี่
แม่งจะลุ้นหัวกันลุ้น
กลับมาก่อน
ห้าสี่สามสองบูม
จัดมาสี่ครั้งแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะทุกร้านเนี่ยอร่อยหมดเลยคือได้รับการคัดเลือกจากรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วของเรารายการแซ่บพาซ่าแล้วก็มาวินฟินเฟอร์นะคะจะบอกว่าแต่ละร้านอร่อยมากแล้วบางที่เราอยากกินอ่ะแต่มันไปไกลมาก
ใช่
ก็เลยเอามารวบรวมกันแล้วก็คือจะบอกว่าทุกร้านเขาทำสดใหม่คุณภาพคัดสรรการันตีโดยนี่นักชิมตัวยงเรา
นี่โดยนี่ด้วยรายการคุณได้เป็นรายของคุณก็เป็นเป็นร้านใหม่ๆที่
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
ใช่ไหมอยู่กับคุณแล้วแมงกะลุนหัวกะหลุนเนี่ยรวนไปหมดเลย ไม่จะบอกว่าก็รวบรวมชุดที่คัดมาแล้วของเขาก็เป็นร้านที่
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือจริงๆอ่ะตั้งแต่ปีแรกประสบความสำเร็จมากร้านค้าก็อยากจะมาอีกคืออันนี้คือเปิดปุ๊บเต็มปั๊บคือทุกร้านคือแบบพร้อมมากๆที่จะมาอีกมีทั้งร้านใหม่มีทั้งร้านเก่าที่เคยมาแล้วประสบความสำเร็จคือเยอะมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ครับอะไรของเรา
ทางบ้านไม่ปวดหรอครับเป็นไงบ้าง
ก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันนะคะ คนที่ยังไม่เคยมาเพราะว่าจัดมาเนี่ยครั้งที่สี่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าครั้งก่อนก่อนหน้านี้ใครพลาดไปครั้งนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราก็มาจากโซนนี้บ้างอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเป็นโซนไปเรื่อยๆเนาะ
ก็ทำให้แบบว่าคุณผู้ชมหลายๆคนจะได้แบบได้ทานของอร่อยๆกันทุกคนเลยมารับรองว่าคุณจะได้ของอร่อยติดมือกลับบ้านแน่นอน
ทำไมถึงเลือกมาที่สถานที่แห่งนี้ครับหรือว่ามันเป็นเพราะ
อ้าว
ตอบโจทย์อะไรยังไงบ้าง
ทำไมเลือกที่นี่ท่านผู้บริหารเชิญตามตามคุณแล้ว
จริงๆเราเราพยายามที่จะหมุนเวียนไปในทุกโซนค่ะ แล้วเราก็จะมีแผนที่จะออกไปชานเมืองอะไรบ้างเพื่อที่จะไปได้พบปะกับแฟนๆของช่องสามค่ะ
วันนี้มากับจำนวนกี่ล้านนะ
วันนี้
เป็นร้อย
ร้อยร้อยสองล้านค่ะค่ะเราทุกครั้งก็จะประมาณประมาณเนี้ยค่ะประมาณร้อย
ร้อยล้านนี่คือเงินในบัญชีของเรา
ของคุณคนเดียวไม่ใช่เหรอ
คือมันเหมือนเป็นการคัดสรรร้านอาหารแบบหลากหลายเลยใช่ไหม
ค่ะก็คือร้านที่ไม่เคยออกร้านที่ไหนมาก่อนก็จะมาออกร้านที่แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ค่ะก็คือบางทีก็จะเป็นร้านที่เราเคยไปทานแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอร่อยก็จะชวนเขามาบางร้านก็ไม่เคยออกบูธเลยแต่เราบอกว่าทำได้ให้เขาลองทำมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหาเพิ่มรายได้ก็ได้
บรรยากาศวันแรกคนคึกคักมาก
แน่นค่ะไม่มีที่เดินเลยค่ะ
คนเยอะมากแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาเชื่อว่าวันพรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะเยอะกว่านี้อีกค่ะแต่อยากให้ทุกคนลองมาดูค่ะแล้วก็มาเจอกับพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ได้น้องพีพีแล้วก็น้องกองทัพมาร่วมสร้างสีสันในงานนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นตัวแทนวันนี้เป็นตัวแทนของนักแสดงช่องสาม
อย่ามาอย่ามา
อย่ามาอย่ามาเลยลูกอย่ามาอย่ามาเลยอย่ามาเลย
พูดเลยลูก
เราเข้ารายการ
พี่ฝนด้วยพี่ฝน
นี่ก็เป็นครั้งแรกของพีเลยก็ตื่นตาตื่นใจกับทุกร้านมากๆ เพราะว่าคุณแม่ก็ได้ซื้อไปให้ชิมให้ทานบ้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คืออร่อยทุกร้านจริงๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยว ซ้ำเสร็จปุ๊บหนูจะต้องแบบไปดูทีละร้านเลยค่ะ
เห็นพีพีตัวแค่นี้แต่ว่ากินเก่งมากนะคะ
พูดจริงๆว่ากินเก่งมากโอ้โหไปที่บ้านทั้งหมดเลยแต่ละอย่างไม่เหลือเลยพี่ซัดเรียบเลย
ครับผม
ครับผม
แก้ตัวไม่ได้อะกองทัพพีละครับมองอาหารอะไรเป็นพิเศษหรือชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับในพื้นที่
จริงๆจริงๆเมื่อกี้เดินอยู่บนเวทีใช่ไหมครับแต่ว่าใจนี่ลอยแบบว่าในแต่ละ
เพราะกินอาหารมันโชยด้วยใช่ไหม
มุม ใช่ครับก็
อยากซื้อไปฝากใครไหมคะ
อะไรนะครับ
อยากซื้อไป
คุณแม่ครับ
อ๋อ
ก็
คนเดียวเลยเหรอ
ครับผม
คุณแม่ครับโอเคครับ
พี่มาวินด้วยครับ
โอเคครับ
อย่างนี้ก็ต้องอุดหนุนน้ำพริกกากหมูครับเนี่ย
แน่นอนครับแน่นอนอยู่แล้ว
เป็น
แล้วก็มีเลมอนเนดด้วย
นี่
เฮ้ยพี่จอยพี่พูดถึงพี่จอยเลย
จอยจอยนิดนึงค่ะ
ครับ
พี่จอยลงมาหน่อยครับพี่จอยลงมาหน่อย
คือต้องให้พี่จอยพูดเพราะวันนี้พี่จอยร้านพี่จอยที่ผมกันในบ้านไม่แห้งขายดีมากหมดหมดไปแบบเท่าไหร่แล้วอะวันนี้
อ๋อ ของจะหมดแล้วอะค่ะ
ไม่ได้เข่งไม่จริง
คุณ เล่นของคุณเล่นก็บอกว่าครั้งแรกกับจากแซฟเฟอร์ค่ะบอกว่าจริงๆคนคึกคักมากคือคนเดินตั้งแต่เช้าเลยค่ะก็ไปมาขายเลมอนดองน้ำผึ้งค่ะ
จอยเพิ่งมางานนี้ครั้งแรกเลยกะของไม่ค่อยถูกนี่ใกล้ๆจะหมดจริงๆแล้ว
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นวันธรรมดาปกติคนจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอันนี้คือคนมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ซื้อแบบซื้อทุกร้านจริงแน่นทุกร้านเลยค่ะก็ใหญ่
อยากให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ครับเป็นตัวแทน
พี่ตู่
ถึงอันนี้ครับว่าจะมีถึงวันไหนยังไงบ้างใครสามารถมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ค่ะสำหรับงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ครั้งที่ สี่ นะคะ มีตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ที่ชั้น จี เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แวะมากันเยอะๆนะคะ มาเจอนักแสดง มาเจอพวกเรานะคะ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆของเราด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ